เป็นกรรมฐาน1 ใน 40นะ เป็นกรรมฐานประเภทหนึ่งเหมือนกันเขาเรียกกสิณ เป็นกสิณกสิณนี่มีการ1จับลมหายใจ2ระลึกนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าทุกประเภท3การมองสีสีนี่คือกสิณมี3อย่างที่รวมไว้ใน1แต่คนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนั้นขึ้นกับอะไรเขาเรียกว่าวาสนา วาสนานะส่วนใหญ่แล้วอะทำไมคนเขาบอกว่าเมื่อเช้าผมดูหลวงพ่อจรัญอัมพวันนะท่านพูดไว้ว่าถ้าจะฝึกกรรมฐานเนี่ยต้องเข้าห้องฝึกกรรมฐานก่อนไหมใช่ต้องเข้าห้องฝึกกรรมฐานก่อนเพื่ออะไรเพื่อจับจุดตัวกรรมฐานก่อน แล้วถึงจะเข้าใจว่ากรรมฐานนั้นดีแบบไหนหรือไม่เข้าใจแต่ถามว่าทุกวันเนี่ย ไปเรียนอะไรนะ พุทธวจนะ มันถูกไหม มันตัดทอนกันมาเยอะแล้ว บอกว่า 2,000 2,500 2,600 ปีก่อนน่ะ มีพระองค์ไหนเรียนพุทธวจนะมีไหมไม่มี
ไม่แต่ไม่ถึงกับว่าเชื่อไม่ได้ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเชื่อไม่ได้มันเป็นแบบ
ว่าก็ไม่ใช่
guideline เฉยๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขึ้นกับการปฏิบัติกรรมฐานเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าหลวงพ่อ ปู่มั่นบอกว่าไอเรียนในตำรา กับปฏิบัติไม่เหมือนกันนะปฏิบัติเนี่ยจะคล่องแคล่วกว่าแต่เรียนในตำรามันจะเหมือนค่อยๆก้าวเดิน ระหว่างคนวิ่งกระโดดได้นั่นก็คือพวกกรรมฐานกับคนที่ค่อยๆก้าวเดินแบบเยื้องย่างช้าๆช้าๆก็คือพวกเนี้ยเขาจะไปแบบเนิบๆนะไอการฝึกอะนะ มีคนตั้งคำถามกับผมไงว่า แบบไหนสามารถหลุดพ้นได้จริงเอาตรงเลยนะ แบบไหนเลยไหม แบบกรรมฐานแบบกรรมฐานโดดๆเลยอันนั้นนะหลุดพ้นจริงแน่เพราะอะไรหนึ่งคนที่ฝึกกรรมฐานเนี่ยมีทิพจักขุญาณสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติได้โดยอัตโนมัติสอง บารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกเนี่ยมารวมตัวกันรวมตัวเนี่ยคืออะไรคือพลังงานทุกอย่างนะสามารถรวมตัวได้แล้วสามารถสื่อสารสื่อจิตได้โดยอัตโนมัติแต่ว่าคนนั้นจะต้องเข้าไปฝึกในห้องกรรมฐานก่อนหนึ่งไปวางรากฐานของวิชาขึ้นมาพอวางรากฐานของวิชากรรมฐานแล้วถึงจะขึ้นมาเป็นอะไรนะขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าสุขัยปัสสโกสารพิญโยเตวิโชนะพระปโตสัมพิทายานนะก็คือว่าความมุ่งมั่นทางจิตไม่เหมือนกันถ้าคนเรียนตามตำรานะวันก่อนผมได้ยินนะเขามาถามคนใส่ชุดขาวบอกพี่ได้ยานสี่ยังเขาบอกเขายังไม่ได้กูได้ที่ไหนล่ะถ้ากูได้กูกราบเลยบอกเงี้ย ผมก็เลยรู้เลยว่าภูมิธรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาเรียกว่ามีกระพี้ไม่ถึงแก่น บางทีแค่เปลือกนอกยังไม่ถึงสะเก็ด ถ้าสะเก็ดของพระพุทธเจ้าก็คือความดีนั้นจะต้องไม่ปรามาสไม่ด่าใครไม่ว่าใครอันนั้นคือเข้าสะเก็ด สะเก็ดนั่นก็คือว่าเราจะไม่ตีใครไม่ทำร้ายใครอันนั้นอยู่ในศีลห้ากรรมบท10กรรมบท10คือการ ไม่กล่าวว่าร้ายผู้อื่นไม่ด่าไม่ตีไม่กระทบกระแทกไม่กระแทกแดกดัน นะอันนี้เป็นลีลาจริงๆถามว่าเพราะอะไรล่ะเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ชอบลีลากระแทกแดกดัน ดังเร็วอ่ะ แต่